ในฐานะคนกีฬานะก็แน่นอนนะคะถ้าได้รัฐบาลชุดต่อไปจะเป็นใครก็ยังไม่ทราบนะก็อย่าลืมนะคะว่ากีฬานะคะแป้งเองก็เป็นคนทำฟุตบอล กีฬาฟุตบอลเนี่ยมันบ่งบอกได้ถึงความสำคัญของชาติ และก็การให้ความสำคัญนะคะของกีฬานะคะซึ่งแป้งคิดว่าเป็นส่วนสำคัญมากกีฬาเป็นส่วนที่เชื่อมโยงนะคะทั้งทางด้านความสามัคคีนะคะแล้วก็เชื่อมโยงความเห็นต่างทางการเมืองนะคะให้มาร่วมเชียร์ชาติของเราเอง แล้วก็ยังนำไปสู่มิตรภาพนะคะที่จะเชื่อมโยงไปได้นะคะระหว่างชาติอีกเช่นกันนะคะก็อย่าลืมเชียร์ซีเกมนะคะทีมชาติไทยชิงกับอินโดนีเซีย วันนี้ก็เป็นหมวดการเมืองนะคะฝากเชียร์ฝากมาเลือกตั้งกันเยอะๆแล้วก็ ถึงจะไม่ใช่เป็นผู้จัดการทีมU23นะคะแต่ก็ติดตามมาตลอดนะคะแล้วก็ในสุดนะคะก็ได้เข้าชิงเหรียญทองกับทีมชาติอินโดนีเซียนะคะก็ฝากติดตามเชียร์กันด้วย แล้วก็ฝากเชียร์เอเชียนคัพด้วยนะคะก็ทราบสายของเราแล้วนะคะ